1 ซามูเอลบทที่ 26 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 12 ซาอูลและดาวิด ซาอูลเกลียดชังดาวิดและพยายามฆ่าท่าน และดาวิดก็ซ่อนตัวอยู่ในถิ่นทุรกันดารของอิสราเอล เพื่อหนีจากซาอูล ซาอูลนำทหารไปจับกุมดาวิดทุกครั้งที่ได้ยินว่าดาวิดอยู่ที่ไหน ดาวิดต้องหนีจากซาอูลที่พยายามจะฆ่าท่านอยู่เสมอ และดำเนินชีวิตด้วยความระแวดระวังทุกวัน เขาประหม่าอยู่เสมอในชีวิตประจำวัน ทั้งกลางวันและกลางคืน ในขณะที่เขานอนหลับและกิน แล้ววันหนึ่ง ดาวิดผู้ใช้ชีวิตแบบหลบซ่อน ก็มีโอกาสสำหรับชีวิต ดาวิดมีโอกาสไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่สองครั้งที่จะสังหารซาอูล เรื่องราวของวันนี้เป็นโอกาสครั้งที่สอง เมื่อซาอูลได้ยินว่าดาวิดซ่อนตัวอยู่ในภูเขาที่ชื่อฮาคีลา หน้าถิ่นทุรกันดาร ท่านตั้งค่ายพักแรมกับผู้คน 3,000 คน บนภูเขาที่ดาวิดซ่อนตัวอยู่ ในวันนั้น ดาวิดมองดูสถานที่ตั้งแคมป์ของซาอูลในตอนกลางคืน ดาวิดกับคนใช้ชื่ออาบิชัยแอบเข้าไปในค่ายของซาอูล ทุกคนในค่ายของซาอูลหลับสนิท อาจเป็นเพราะพวกเขาเหนื่อยกับการไล่ตามดาวิดมาทั้งวัน ดาวิดเข้าไปในค่ายของซาอูล ซาอูลกำลังหลับอยู่ ซาอูลบรรทมอยู่กลางเขตค่าย มีหอกปักอยู่ที่ดินตรงศีรษะ อาบีชัยกล่าวกับดาวิดว่า ในวันนี้พระเจ้าทรงมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้ว บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าแทงเขาด้วยหอกให้ติดดิน ครั้งเดียวก็พอ และข้าพเจ้าไม่ต้องแทงเขาครั้งที่สอง เขาพูดถูก อย่างที่อาบีชัยพูด นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของดาวิด ถ้าเขาฆ่าซาอูล ดาวิดจะไม่ต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนอีกต่อไป แต่สิ่งที่ดาวิดพูดนั้นเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว แต่ดาวิดบอกอาบิชัยว่า ขออย่าทำลายพระองค์เลย เพราะผู้ใดเล่าจะเหยียบมือออกต่อสู้ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมไว้ และจะไม่มีความผิด ขอพระเจ้าทรงห้ามปรามข้าพเจ้าไม่ให้เหยียบมือออกต่อสู้ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ ดาวิดจึงเอาหอกและเหยือกน้ำจากที่พระเศียรของซาอูล แล้วดาวิดก็ร้องเรียกกองทัพจากบนเนินเขาไกลออกไป ซาอูลดุทหารของเขาเนื่องจากไม่สามารถปกป้องกษัตริย์ของตนได้ ซาอูลคุยกับดาวิดผู้ซึ่งเอาหอกและเหยื่อของซาอูลไป ดาวิดบอกซาอูลว่าเขาไม่มีเจตนาจะฆ่าซาอูล ซาอูลบอกดาวิดว่าข้าได้กระทำผิดแล้ว และที่น่าแปลกใจก็คือ ซาอูลอวยพรให้ดาวิดต่อจากนี้เราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป ดาวิดสามารถเปลี่ยนใจของซาอูลได้โดยการให้อภัยชายคนนี้ที่พยายามจะฆ่าท่านอยู่เสมอ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 39 ดาวิดกล่าวว่า ความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ไว้จากการละเมิดของข้าพระองค์ อย่าให้ข้าพระองค์เป็นขี้ปากของคนโง่ ข้าพระองค์เป็นใบ้ ข้าพระองค์ไม่อ้าปาก เป็นพระองค์เองที่ทรงกระทำเช่นนั้น ดาวิดใส่ความรู้สึกและความคิดของเขาไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เขามีความหวังในพระเจ้า แต่ผู้คนก็ยังทำให้ดาวิดลำบาก และทุกครั้งที่ดาวิดมีปัญหากับผู้คน เขาให้สัญญาครั้งแล้วครั้งเล่าว่า พระเจ้าจะอยู่กับข้าพระองค์ พระเจ้าจะปกป้องข้าพระองค์ พระเจ้าจะลงโทษคนชั่ว นั่นไม่ใช่งานของข้าพระองค์ คำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองขัดขวางไม่ให้ดาวิดฆ่าซาอูลในวันนั้น และเราต้องไม่ลืมที่จะให้คำสัญญาที่ดาวิดทำไว้ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนฝูง เราต้องจำไว้ว่า พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นความหวังของเรา และเมื่อเราทำเช่นนั้น ความคิด คำพูด และการกระทำของเราจะสวยงาม และสุขุมเหมือนของดาวิด